หยุดเล่นกักมาเปิดโหมดพักกับ vivo V60 Lite กันเถอะ สมาร์ทโฟนนี้มาพร้อมสเปคแรงที่จะทำให้คุณลุยได้ทุกฟีเจอร์ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะหมดแบตหรือรู้สึกลำบาก แต่จริงหรือว่ามันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป และนี่คือจุดที่คนใช้มักพลาด มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างที่จะทำให้คุณต้องการมันอย่างแท้จริง vivo V60 Lite พักเล่นแต่ไม่พักสนุก ในยุคที่เราต้องการพักผ่อนแต่ก็ต้องการใช้สมาร์ทโฟนอยู่เสมอ vivo จึงนำเสนอ V60 Lite มาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการนี้ ด้วยสเปคที่แข็งแกร่ง เช่น ชิป MediaTek Dimensity 7360 Turbo และแบตเตอรี่ 6500 mAh ที่จะทำให้คุณใช้งานได้นานและไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดแต่คุณคิดว่ามันจะเพียงพอหรือไม่ มาพูดถึงจุดที่น่าสนใจกันเลย สเปคแซงจัดเต็มให้คุณลุยได้ทุกที่ vivo V60 Lite มาพร้อมสเปคที่จะทำให้คุณลุยได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยชิป MediaTek Dimensity 7360 Turbo ที่ทำงานได้เร็วและราบรื่น รวมกับแบตเตอรี่ 6500 mAh ที่จะทำให้คุณใช้งานได้นาน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมด นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี 90W Flash Charge ที่จะชาร์จแบตเตอรี่ให้คุณได้อย่างรวดเร็ว แต่คุณคิดว่ามันจะเพียงพอหรือไม่ มาพูดถึงจุดที่น่าสนใจกันเลย บันเทิงเต็มรูปแบบด้วยลำโพงสเตอริโอคู่ vivo V60 Lite มาพร้อมลำโพงสเตอริโอคู่ที่จะทำให้คุณได้รับประสบการณ์การฟังเพลง และดูหนังที่แท้จริง ด้วยเสียงที่ดังและชัดเจนร่วมกับฟีเจอร์ boost เสียงสูงสุดถึง 400%ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในห้อง cinema อีก ทั้งยังมีหน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ความละเอียด HD และอัตราการ refresh 120 Hz ที่จะทำให้คุณได้รับประสบการณ์การดูที่ราบรื่น และชัดเจนแต่คุณคิดว่ามันจะเพียงพอหรือไม่ มาพูดถึงจุดที่น่าสนใจกันเลย ถ่ายภาพเหมือนชาวโปรด้วยกล้อง Ultra HD 50MP vivo V60 Lite มาพร้อมกล้องหลัก Ultra HD 50MP ที่จะทำให้คุณถ่ายภาพได้อย่างชัดเจน และสวยงามรวมกับเซ็นเซอร์ Sony IMX882 ที่จะทำให้คุณถ่ายภาพได้อย่างชัดเจนแม้ในที่แสงน้อยนอกจากนี้ยังมีกล้องหน้า 32MP ที่จะทำให้คุณถ่ายภาพเซลฟี่ได้อย่างสวยงาม และชัดเจนแต่คุณคิดว่ามันจะเพียงพอหรือไม่ มาพูดถึงจุดที่น่าสนใจกันเลย แข็งแกร่งและทนทานด้วยมาตรฐาน IP65 vivo V60 Lite มาพร้อมมาตรฐาน IP65 ที่จะทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหรือฝุ่น นอกจากนี้ยังมีกระจกหน้าจอ Diamond Sheet Glass ที่จะทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องรอยขีดข่วนแต่คุณคิดว่ามันจะเพียงพอหรือไม่ มาพูดถึงจุดที่น่าสนใจกันเลย โปรโมชั่นสุดคุ้มจาก vivo สำหรับผู้ที่สั่งซื้อ vivo V60 Lite ระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึง 30 พฤศจิกายน 2568 จะได้รับ vivo Care ประกันตัวเครื่อง 2 ปีและประกันหน้าจอแตก 2 ปีแรก จำนวน 1 ครั้ง มูลค่า 7,999 บาท นอกจากนี้ยังมีของสมนาคุณสุดคุ้มเช่น V60 Lite GB Case และ V60 Lite Premium Gift ที่จะทำให้คุณรู้สึกคุ้มค่ากับการซื้อ vivo V60 Lite แต่คุณคิดว่ามันจะเพียงพอหรือไม่ มาพูดถึงจุดที่น่าสนใจกันเลย คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่า vivo V60 Lite จะเป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณหรือไม่ คุณคิดว่าสเปคของ vivo V60 Lite จะเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวันของคุณหรือไม่ คุณคิดว่าโปรโมชั่นจาก vivo จะทำให้คุณตัดสินใจซื้อ vivo V60 Lite หรือไม่ มาพูดคุยกันเลย คุณสามารถแชร์ความคิดเห็นของคุณได้ที่หน้า Facebook vivo Thailand https://www.facebook.com/vivothailand/question?locale=th_th หรือเว็บไซต์ https://vivo.com/th/ vivo V60 Lite เปิดโหมดพักเลิกกักแล้ว ลุยต่อ Nonstop Fun